ชมไปพร้อมๆกันเลยบ้านสวยๆนะครับโอ้โหดูแล้ว น่าเสียดายนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยต้องการจะขายแล้วก็ย้ายกลับต่างประเทศเออสามีเป็นเออชาวต่างชาติท่านผู้ชม เออแล้วบ้านเนี่ยเป็นไม้สักนะเออในส่วนการขายเนี่ยขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยท่านผู้ชมแค่ลงมือซื้อเนี่ยก็กำไรแล้วนะครับแล้วที่เห็นเนี่ยเป็นไม้สักทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้เตียงเก้าอี้นะครับเออแล้วก็ในส่วนของเอ่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแอร์ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอ่อในส่วนของเครื่องซักผ้าตู้เย็นเนี่ยเจ้าของไม่ได้ขนนะเขาให้หมดเลยท่านผู้ชมโอ้ถือว่าดีมากเลยแล้วข้อสำคัญคือราคาประเมินอยู่ที่สามล้านหกครับผมเจ้าของขายเพียงแค่สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นนะเท่ากับขายต่ำกว่าราคาประเมินนะครับแค่ลงมือซื้อก็กำไรแล้วท่านผู้ชมเนี่ยไออุปกรณ์เนี่ยโซฟาเนี่ยก็ให้หมดเลยแล้วก็ที่เห็นเนี่ยจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับแล้วก็มีห้องยิมส่วนตัวท่านผู้ชมแล้วก็นอกจากนี้จะมีสวนหย่อมหน้าบ้านนะครับสวนหย่อมเล็กๆหน้าบ้านเนี่ยโอ้ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยเออสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญนะศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่แล้วที่เห็นเนี่ยจะเป็น ปลาสวยงามท่านผู้ชม เนี่ยนะเออเช้าๆมานั่งจิบกาแฟนะครับนั่งชมปลาสวยงามเนี่ยผมก็ถือว่ามีความสุขนะครับในการใช้ชีวิตนะเนี่ยนะฮะในในเอ่อที่เห็นเนี่ยจะเป็นสวนหย่อมนะท่านผู้ชมเนื้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบตารางวานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บ้านนั้นติดถนนลาดยางสองเลนนะท่านผู้ชม ก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะก็ตามที่ผมแจ้งเนาะแค่ลงมือซื้อเราก็กำไรแล้วนะเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ตู้เย็นโต๊ะรับประทานอาหารเครื่องซักผ้าเนี่ยเจ้าของไม่ขนนะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยติดตั้งรอบบ้านเลยเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดพร้อมโอนนะครับสองใบท่านผู้ชมเอ่อสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเอ่อแจ้งล่วงหน้าครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่ นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเจ้าของทรัพย์ขายต่ำกว่าราคาประเมินนะครับ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ส่วนราคาประเมินนั้นอยู่ที่สามล้านหกครับผม พิกัดอยู่ที่ตำบลแม่สุกอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับผมเนี่ยนะสวยๆท่านผู้ชม